สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ YouTube นะคะพลอยนิสาแฟมิลี่รายงานตัวนะคะ FC น้องหลาน้ำเด้อค่ะ FC ทั่วโลกเนาะนะคะ FC ทุกๆท่านนะคะ ตอนนี้นะคะก็บ่มีอย่างมากมายนะคะก็แบบว่าเป็นกำลังใจให้น้องหลาเนาะนะคะเพื่อกันเป็นกำลังใจให้น้องหลาเด้อค่ะนะคะบ่ต้องกินอย่างมากมายนะคะ ตอนนี้ณตอนนี้นะคะ พวกเขาก็ต้องช่วยกันปั่นเพลงนะคะ ปั่นเพลงน้องหลานะตอนนี้เนาะนะคะก็จะให้ลาแน่นะคะอย่าปล่อยพวกเขาเมื่อยแน่แต่กระตู่เด้อค่ะนะคะ ตัวกันปั่นเพลงน้องหลานะตอนนี้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเรื่องดีๆก็ที่เข้ามาเดี๋ยวนะคะบ่เป็นหยังนะคะบ่เป็นหยังนะคะอย่าคิดมากเด้อ FC นะคะเฮาเป็นกำลังใจให้น้องหลาคือเก่านะคะ ตรงกำลังใจให้น้องหลาคือเก่าเด้อค่ะนะคะ ตรงกำลังใจให้น้องหลาแล้วก็ตรงกำลังใจให้แม่ตูนตรงให้กำลังใจให้ทีมงานทุกคนที่อยู่ตรงนั้นแหละนะคะ <coughs> เดี๋ยวก็มีข่าวดีๆแล้วล่ะนะคะบ่ต้องย่านเด้อค่ะนะคะ แต่ตอนนี้พวกเขาก็จะแบบคิดมากกันแน่แด้ประมาณนี้เนาะ ที่เรียกกันประมาณนี้นะคะ บอกตรงๆเลยนะคะแล้วแต่ว่าตัวก็จะอยู่ให้ให้ให้เสียเปล่านะคะ เพราะว่าตัวจะต้องแบบว่าอยู่ว่างๆตอนนี้นะคะตัวกันปั่นเพลงนะคะกอดใจให้ลาแน่นะคะ อย่ากอดพวกเขานะคะเมื่อยแน่แต่กระตูนะคะวันนี้พี่พลอยกลับมาปั่นไปหลายรอบแล้วล่ะนะคะ เดี๋ยวพี่พลอยก็จะปั่นอีกนะคะ ปั่นไปเรื่อยๆเนาะนะคะเปิดเสียงแดบ่เปิดเสียงแดก็ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าติดธุระอิหยังตัวก็บ่ต้องเปิดเสียงเนาะนะคะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ FC นะคะบ่ต้องคิดอะไรหมายนะ ใครก็จะเว้าอีหยังก็ตามแต่นะคะ คอมเมนต์อีหยังที่บ่ดีตัวก็อย่าไปอ่านเนาะนะคะ คอมเมนต์อีหยังก็ตามแต่นะคะ พี่พลอยว่ากับคอมเมนต์มาเขาก็อยากจะคอมเมนต์เนาะนะคะสารพัดที่เขาจะว่านั่นแหละพี่พลอยทำคลิปออกไปนะคะ พี่พลอยทำคลิปออกไปปล่อยคลิปออกไปนะคะ คอมเมนต์พี่พลอยเข้ามานะว่าว่าแบบเสียหายเลยนะคะ ว่าเกี่ยวกับน้องหลานะคะ ว่าเสียหายว่าน้องหลาแบบว่าผิดแล้วก็บ่ยอมรับผิด ผิดแล้วก็บ่ยอมรับผิดแล้วก็ไปด่าเจ้าหน้าที่แด่ผู้ใดด่าพออยากฮู้นะบ่มีผู้ใดด่าเด้ล่ะ บ่มีผู้ใดด่าเด้ล่ะผิดเขาก็คือผิดอยู่แล้วเนาะนะคะ เขาก็เฮ็ดผิดเขาก็ยอมรับว่าเขาผิดแล้วเขาก็เสียค่าปรับค่าอหย่างเสียค่าปรับค่าปรับก็บ่แม่นน้อยๆซ้ำนะคะ เพราะว่ามันหลายคนนะคะ เขาก็ยอมรับผิดแล้วเขาก็บ่เฮ็ดเว้าอหย่างเด้ล่ะ อ่านะคะเราเราที่ว่าไปด่าเจ้าหน้าที่นี่ก็บ่ฮู้เรื่องคือกันว่าใครไปด่านะคะเออมีมันใครที่กล้าด่ากับเจ้าหน้าที่เนาะนะคะ ผู้ใดที่กล้าด่าเจ้าหน้าที่มันก็บ่มีดอกนะคะพวกคุณก็เว้ากันไปนะคะคอมเมนต์เข้ากันมาสารพัดที่จะเว้าเออคนจังสี่คนจังสั่นอีหยังก็บ่จักซ้ำเติมอีหยังก็นักหนาก็บ่จักโอ้ยนะคะอ่านะคะ มันเป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่เขาเป็นเรื่องของไงผู้ใหญ่เขานะคะอ่ามันเป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่เขาเป็นเรื่องของผู้ใหญ่เขานะคะ ว่าเขาจะจัดการยังไงในเมื่อมีคนแจ้งไปแล้วนะในเมื่อมีคนแจ้งไปแล้วเขาก็ต้องมา มันก็เป็นเรื่องปกติ อ่าจะจะว่าสงสัยใครหรือว่าสงสัยใครเขาก็บ่บ่สงสัยหรอกนะคะคนที่สงสัยก็ต้องสงสัยตัวเองแหละอ่าผู้ใดเฮ็ดอีหยังก็ก็ฮู้แม่นบ่ล่ะนะคะเออเขาก็บ่ได้ว่าเด้ล่ะพวกเขาก็บ่ได้ว่าเด้ล่ะ พวกเขาก็บ่ได้ว่านะคะ เพราะว่าผิดก็คือผิดน้องลาก็ผิดนะคะ เขาก็เขาก็บอกว่าเขาผิดคือก็เว้าคำนี้เนาะเขาก็เว้าอยู่เขาก็ยังบอกอยู่ว่า ต่อไปนะคะ ผู้ใดที่มาฮ้องเพลงมาอหย่างเนี่ยก็แบบว่าให้เบิ่งให้เฮ็ดดีๆให้เบิ่งให้ถูกต้องน้องเขาก็บอกอยู่ให้เฮ็ดถูกต้องตามกฎหมายอย่างประมาณนี้นะคะบทเรียนก็มีแล้วน้องเขาก็เว้าอยู่บ่ไทยเขาบ่เว้าพวกคุณนี่ยังจักว่าอีหยังหนักหนาเอามาพิมพ์นะคะโอ้ยคนบ่ได้มีช่องดอกได้แหละนะคะอันนั้นน่ะอันนี้ก็มีเสียว่าแบบคอมพิวเตอร์มีโทรศัพท์เครื่องเดียวนะพิมพ์พิมพ์พิมพ์เข้ามาน่ะนะคะช่องไหนไลฟ์สดก็เขามากวนเขาแล้วช่องที่ไหนที่เฮ็ดคลิปนะคะก็มาเม่นอยู่ใต้คลิปนะเม่นคลิปคอยนะแทบทุกอันเลยน่ะนะแทบนั่นเองแทบทุกคลิปเลยนะเม่นนะแต่ว่าแต่ว่าข่อยไม่ได้สนใจเลยเด้อค่ะเม่นก็เม่นไปนะคะข่อยก็เลยปล่อยผ่านบ่เบิ่งซ้ำแล้วตอนนี้ช่องไหนนะคะ ที่ไลฟ์สดนะคะ ที่ว่าเกี่ยวกับน้องหลาอย่างว่าน้องหลาด่าน้องหลาอย่างข่อยบ่สนใจข่อยปิดทุกวิถีทาง ช่องไหนที่เขาว่าน้องหลาข่อยก็บ่ไปเบิ่งอันไหนก็บ่ไปเบิ่งข่อยบ่สนใจนะคะมีแต่ว่ามีแต่ว่า FC นำกันนะคะ FC นำกันพิมพ์มาให้ว่าเออช่องนั้นก็ว่าน้องนะอย่างนั้นอย่างนี้นะเอ้าว่าใครก็ว่าไปตัวน้องเพราะว่ามันติดมันที่ของเขาแล้วนะคะน้องก็ผิดจริงนะคะน้องเขาก็หับว่าผิดจริงน้องบ่เคยว่าเขาบ่หับเลยนี่พระเจ้าพระคุณเอาไปเว้าอีหยังกันแวะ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 จังตันจังตีจังตันจังตีโอ้ยนะคะมันเรื่องเก่าๆพอยพอยเห็นแล้วนะคะ ว่าพวกคุณเอาไปเว้ากันนะคะ ที่ว่าไอ้ช่องช่อง YouTube นะที่ว่าขึ้นไล่ตนนะเอาไปเว้ากันนะเรื่องเก่าๆทั้งนั้นได้เลยนะเรื่องเก่าๆที่ว่าเคยเว้ามาแต่ก่อนเนี่ยเว้าเรื่องเก่าๆนี่ก็ว่าแม่นเรื่องของไผได้เว้าเองนะคะเว้าเองเออเองเองเองทั้งหมดนะคะอ่านะคะอ่านะคะค่อยก็ค่อยเบิ่งต่อไปเด้อค่ะนะคะ ก็ไม่ได้ว่าหยังหรอกตอนนี้นะคะน้องลาเพิ่นก็รับผิดแล้ว ผู้ใดที่เฮ็ดอีหยังอีหยังอีหยังอ่าก็ต้องระมัดระวังเฮ็ดให้ดีนะคะน้องลาเขาก็รับผิดทุกคนรับผิดหมด เพราะว่ามันมันเรื่องจริงมันก็ต้องรับผิดแม่นบ่ล่ะนะคะก็บ่ได้ว่าอีหยังเขาบ่ได้ว่าอีหยังเลย นี่หาว่าเออทำผิดแล้วยังไม่ยอมรับผิดเนี่ยไปด่าเจ้าหน้าที่ผู้ใดจะไปด่าถ้าไปด่าเจ้าหน้าที่นะเจ้าหน้าที่เขาไม่ยอมดอกที่บอกให้หูนะคะ เจ้าหน้าที่เขาไม่ยอมดอกนะคะอ่าถ้าผู้ใดไปแจ้งนะไปแจ้งเขาเขาก็ต้องมากับเรื่องปกติถ้าบ่มาที่เรื่องมันที่เรื่องใหญ่นะคะอ่าตอนนี้มันก็เรื่องใหญ่แล้วนะคะน้องลาตอนนี้ก็เป็นเรื่องใหญ่แล้วนะคะนู่นนะคะนักข่าวเอาไปลงหมดแล้วทุกช่องนะคะทั้งช่องเล็กช่องใหญ่ช่อง YouTube นะคะทั้งทั้งเมืองลาวเมืองนอกอย่างนั้นช่อง YouTube เอาไปลงหมดแล้วกงข่าวเอาไปลงหมดแล้วนะคะน้องลาตอนนี้ดังนะคะ ดังแล้วนะคะ ดังไปทั่วโลกแล้ว น้องลาก็ต้องไปจ้างก็ต้องไปจ้างนักข่าวมาลงเลยนะคะน้องลาก็ต้องไปจ้างนักข่าวมาโปรโมทข่าวเลยนะคะตอนนี้ดังแล้วนะคะอ้าวก็ก็บ่ว่ากันเนาะนะคะ เดี๋ยวนะคะอีหยังมันก็ดีไปเองนะคะ เพราะว่าต่อไปจะจัด อี พี ต่อไปนะคะก็ต้องมาจัดของเมืองไทยนะจัดอยู่เมืองเมืองนู่นแหละประเทศลาวนั่นแหละนะคะสวรรณเขตนั่นแหละนะคะอ่า FC ก็ไปคือเก่าแม่ฮักอีหยังก็ไปคือเก่านะคะพ่อฮักแม่ฮักน้องหลานะคะ FC น้องหลาบ่ทิ้งน้องอยู่แล้วนะคะ ก็ต้องตามน้องไปคือเก่าอ่าบัตรยิ่งกี่หลายกว่าเก่าอีกด้วยนะคะ ต่อไป อี พี ต่อไปที่บอกให้ฮู้นะคะ อี พี ต่อไปนะคะ บัตรยิ่งจะหลายจะหลายกว่าเก่านะได้หลายกว่าเก่าอีกซ้ำนะคะก็ต้องให้มาจัดเมืองไทยดอกจัดอยู่พุ่นแหละนะคะอ่าเดือนละสองเทื่อก็ได้นะคะ FC บ่ทิ้งน้องหลาแน่นอนพอฮักแม่ฮักบ่ทิ้งแน่นอนเด้อค่ะนะคะ อ่าตอนนี้น้องหล่าเขาก็คือว่าผิดอ่านะคะเขาก็บอกว่าเขาผิดแต่ก็อย่าเว้าไปเปลี่ยนแปลงหลายนะคะอย่าเอาไปทำคอนเทนต์กันหลายเด้อค่ะนะคะอ่านะคะเขาก็ยอมรับว่าเขาผิดอยู่บ่ใช่บ่บอกเขาบ่บ่ผิดมีแต่พวกคุณนั่นแหละผิดก็บ่ยอมรับผิดผิดก็บ่ยอมรับผิดไปโทษแล้วแล้วก็หาแล้วก็ไปด่าเจ้าหน้าที่ผู้ใดก็จะไปกล้าด่าเจ้าหน้าที่ลองไปด่าเขาตินะคะลองไปด่าเขาติคุณก็เรียบร้อยเท่านั้นแหละนะคะอ่านะคะต่อต่อไปนี้นะคะก็เบิ่งเด้อนะคะเบิ่ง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 ต่อไปกันแล้วกันว่าอีหยังมันสิเป็นอีหยังนะคะค่อยๆเบิ่งเอาเด้อนะคะมีหูมีตาก็ฟังนะคะแล้วก็ค่อยเบิ่งเอามีตาก็เบิ่งเอาเด้อว่าอีหยังนะคะต่อไปนะคะอ่าสิ่งดีๆมันก็สิเข้ามานะคะอ่าผู้ใดเฮ็ดจังใดก็ได้จังสั่นก็ยังว่านั่นแหละนะผู้ใดเฮ็ดจังใดก็ได้จังสั่นนะคะอ่าก็บ่ได้ว่ากันเด้อนะคะคิดดีทำดีนะคะอ่านะคะที่ว่าผิดก็คือผิดนะคะไอ้ไอ้คนที่ว่าแบบจ้องอยู่ว่าโป้ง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 อะระวังให้ดีๆเลยนะคะที่ว่าเปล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 ่าอยู่เขาเก็บหมดแล้วนะคะอ่านะคะเขาเก็บอ่าเขาเก็บหลักฐานอหย่างหมดแล้วนะคะที่ว่าน่ะนะคะอ่าเขาแคปอหย่างอหย่างกันหมดแล้วนะคะที่ว่าแบบที่ว่าคุณว่าเปล่าเปล่าอยู่นะอีนั่นอีนี่อีนั่นอีนี่จังสั่นจังสี่จังสั่นจังสี่น่ะเขาเก็บไปหมดแล้วนะคะเขาแคปไว้กันหมดแล้วนะคะอ่ะเว่าไปเขาก็บอกว่าอย่าเว้าหยังให้เว้าไปเพราะเว้าหลายๆโลดเขาเว้าที่เนาะคุณในเมื่อคุณทำคอนเทนต์คุณอยากได้ข่าวได้อย่างคุณก็เว้าไปนะคะเขาบอกเว้าไปหลายๆโลดเขาก็บอกให้เว้าไปหลายๆเนาะนะคะเอาก็ค่อยเบิ่งกันไปเด้อค่ะนะคะน้องผิดเขาก็ผิดเขาก็ยอมรับว่าเขาผิดอยู่เนาะแต่ยังว่าเขาบ่ได้ว่าว่าผิดบ่ยอมรับว่าแต่เขาก็ยอมรับว่าเขาผิดอยู่นะคะอ่านะคะอ่าก็ค่อยเบิ่งไปเด้อค่ะนะเออเด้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 อ